สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ On Art Book นะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาใช้พู่กันนะคะ สีน้ำในการวาดน้องหมีโคอาล่านะคะกำลังเกาะต้นไม้อยู่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มีการร่างรูปเลยนะคะ เราจะใช้พู่กันนะคะในการเริ่มวาดได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องผสมสีก่อนเป็นสีพื้นของเจ้าตัวโคอาล่านี้นะคะ ก็จะมีเป็นสีเทาอ่อนกับเทาเข้มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ในในวิดีโอนี้เลยนะคะ มีสองเฉดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวพื้นทั้งหมดเนี่ยจะใช้สีเทาอ่อนนะคะ ส่วนเทาเข้มที่เห็นอยู่นี้ก็จะใช้สำหรับการแตะหรือลงเงาให้น้องหมีโคอาล่าของเรานะคะ แล้วก็ที่เห็นนะคะก็จะใช้เป็นสีเทาเข้มนะคะ ในการมาตกแต่งตามใต้ใบหน้านะคะ ตามซอกแขนต่างๆ ซอกเท้านะคะ ก็คือใช้ตกแต่งให้ภาพเราดูเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมแบบเพิ่มสีออกเทาดำเข้าไปให้มากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ลากเส้นทั้งหมดไม่ได้ตัดเส้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะใช้สีเทาเข้มเนี่ยมาวาดเป็นจมูกตรงกลางต่อด้วยปากนะคะ เป็นยิ้มๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะต่อด้วยใช้สีน้ำตาลผสมขาวนะคะ มาทำเป็นต้นไม้ที่ให้น้องหมีเกาะอยู่นี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนก็ได้ หรือว่าน้ำตาลผสมขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างเหมือนเดิมนะคะ คือระหว่างที่พื้นของต้นไม้ยังไม่แห้งนะคะ เราก็จะไปแตะสีน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลดิบๆจากถาดเลย แบบไม่ต้องผสมสีอะไรเลย มันก็เข้มอยู่แล้วนะคะ เอามาแตะตามบริเวณลำต้นไม้นะคะ บริเวณที่ใกล้กับหมีโคอาล่านะคะ เดี๋ยวก็จะเห็นตัวอย่างนะคะในวิดีโอนี้นะคะ